ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นการทำ pragmatic approach นะครับ GI and General Surgery นะครับผู้นำเสนอนะครับเป็น extern ชาติสิริแล้วก็ extern มงกุฎเพชรนะครับหัวข้อที่จะพูดวันนี้นะครับก็เป็น scenario 3 นะครับ จะพูดเกี่ยวกับ antibiotic for appendicitis and option for some นะครับ หัวข้อที่จะพูดก็จะมี 3 หัวข้อดังแสดงเลยนะครับ Scenario นี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการให้ antibiotic นะครับในการรักษา appendicitis นะครับ โดยแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วก็เป็น gold standard ของการรักษา appendicitis ของเราเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าการรักษาก็จะเป็นการผ่าตัดนะครับ การทำ appendectomy นะครับ แต่ว่าก็ได้เริ่มมี study นะครับใช้ในการทำ antibiotic เนี่ยในการรักษาทดแทน เนื่องจากว่ามีความปลอดภัยแล้วก็อาจจะมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีการศึกษาหลายการศึกษาอยู่ที่เป็นข้อค้านแล้วก็เป็นข้อสนับสนุนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่ามีการศึกษาใดบ้าง แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเลือกหรือที่จะไม่เลือกในการรักษา appendicitis ด้วย antibiotic ยังไงบ้างนะครับ ครับก็มีการศึกษาหนึ่งนะครับ เป็นการศึกษานำการศึกษา RCT นะครับของหลาย ๆ paper นะครับนำมาทำเป็น systemic review แล้วก็ meta analysis นะครับก็ผลสรุปได้ว่าในบรรดา RCT ทั้งหมดเนี่ยเมื่อนำข้อมูลมารวบรวมทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าการทำ appendectomy เนี่ยยังมีความคุ้มค่าในการรักษาเนี่ยนะครับอย่างมีนัยสำคัญมากกว่าการให้ antibiotic อย่างเดียวอยู่นะครับ โดยมีความแตกต่างในนัยสำคัญในแง่ของระยะเวลาของผู้ป่วยในการที่จะนอนโรงพยาบาลนะครับครับแล้วทีนี้ในส่วนของ oral antibiotic นะครับก็มีการพูดคุยว่าเออเราสามารถใช้ antibiotic ยังไงได้บ้างนะครับ ก็มีการทำ RCT เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ให้ IV บวกกับ oral นะครับกับกลุ่มที่ได้ oral เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในการศึกษาเนี่ยค้นพบว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญของทั้งสองกลุ่มนะครับครับแล้วก็อีกการศึกษาหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการทำ appendectomy นะครับเปรียบเทียบกับการให้ antibiotic treatment นะครับสำหรับกลุ่มที่เป็น acute appendicitis นะครับก็ค้นพบว่าในกลุ่มที่มี antibiotic อย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่ามีมากกว่า 76 คนใน 1,000 คนนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จในการให้ antibiotic และจะต้องทำการผ่าตัดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงระดับที่จะมีนัยสำคัญทางคลินิกนะครับรวมไปถึงระยะเวลาการให้ antibiotic ต่างๆ ในกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าข้อมูลเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูล evidence นั้นเนี่ยยังมีความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
นะครับผมเรารักษาผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบโดยใช้ยาปฏิชีวนะได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือเราสามารถใช้ยา antibiotic ในการรักษาผู้ป่วย appendicitis ได้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มของที่เป็น acute uncomplicated appendicitis นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีข้อดีนะครับก็คือเราเนี่ยก็สามารถเลี่ยงการผ่าตัดได้ครับผมแล้วก็จะลดค่าใช้จ่ายครับแล้วก็ลดการเกิด complication ที่เกิดจากหลังผ่าตัดได้ครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาในการนอนในโรงพยาบาลได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องมีการให้ risk นะครับผมว่าผู้ป่วยที่ ใช้ยา antibiotic ในการรักษาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็รักษาเนี่ยไม่หายแล้วก็กลับมาเป็นไส้ติ่งอักเสบอีกครั้งได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ขอพูดเพิ่มเติมนะครับผมก็คือในเรื่องของ uncomplicated appendicitis นะครับผมหรือว่าเรียกว่า simple appendicitis นะครับก็คือจะมีเรื่องของแค่ inflammation หรือว่า injection นะครับผมแต่จะไม่มีการ perforation หรือว่าไม่มี abscess นะครับ แต่ถ้าเป็น complicated appendicitis นะครับผมก็จะมีเรื่องของ inflammation congestion หรือว่า gangrene นะครับหรือว่ามี perforation หรือว่ามี abscess ขึ้นนะครับผมอันนี้จะเรียกว่า complicated appendicitis นะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ จะพูดกับโควิด -19 pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีผลต่อโรคและการรักษา appendicitis อย่างไรนะครับ หัวข้องานวิจัยที่เอายกมานะครับผมก็จะเป็นวิจัยเนี่ยที่จัดทำในช่วงโควิด -19 นะครับผมก็คือตอนนั้นจะมีการ concern ในเรื่องของ surgeon นะครับที่ต้องผ่าตัดผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรคโควิดนะครับผมคราวนี้หัวข้อนี้คือจะยกในเรื่องของผู้ป่วยที่ต้องการผ่า appendectomy นะครับผมเลยอยากจะมาเปรียบเทียบว่าในการผ่า appendectomy เปรียบเทียบกับการใช้ยา antibiotic ในการรักษา uncomplicated acute appendicitis นะครับผมมีผลอย่างไรในเรื่องของการใช้ยา antibiotic แล้วก็การผ่าตัดนะครับผมแต่สามารถรักษาในช่วงของโควิด -19 health crisis เนี่ยประสิทธิภาพต่างกันอย่างไรได้บ้างนะครับ ในตารางหัวข้อวิจัยนี้นะครับผมจะเป็นการยกตัวอย่างของ 8 งานวิจัยนะครับผมเปรียบเทียบระหว่างการใช้ยา antibiotic เป็นครั้งแรกนะครับ เปรียบเทียบกับการผ่า appendectomy นะครับผมจะได้ว่าการรักษาเนี่ยที่ใช้ยา antibiotic ในการรักษาครั้งแรกนะครับผมมีโอกาสที่จะ fail นะครับผมตั้งแต่ 5%ถึง 20%ครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะ fail เนี่ยใน 1 ปีหลังจากการรักษาด้วย antibiotic เนี่ยสูงถึง 10 ถึง 37%ครับผม แต่ว่าหลังจากที่เรา fail ด้วยการใช้ antibiotic เนี่ย ก็จะมีการทำผ่า appendectomy ทุกรายนะครับผม ซึ่งจะได้ว่า overall recurrence free success rate เนี่ยใน 1 ปีนะครับ จะอยู่ที่ 60 ถึง 84%ครับผม ตารางนี้นะครับผมจะเป็นการเลือก antibiotic regimen นะครับในการรักษา uncomplicated acute appendicitis นะครับผมเนื่องจากอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกถึงขั้นระหว่าง route of administration ครับผมเนื่องจากการให้ทาง IV กับการให้ยาเป็นเม็ดกลับบ้านเนี่ยก็มีผลต่อการ expose ต่อเชื้อนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเลือก regimen ที่เป็นแท็บเล็ตนะครับผมก็จะเป็น amoxiclav ครับผม 1 กรัม TID นะครับผมอันนี้ก็คือจะมีโอกาสที่กลับบ้านได้สูงที่สุดครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการเปรียบเทียบ risk ในการเกิด appendicitis นะครับผมเมื่อเทียบกับผู้ป่วยเนี่ยที่ได้ฉีดวัคซีน mRNA COVID วัคซีนนะครับผมอย่างเช่น Pfizer และก็ Moderna นะครับเปรียบเทียบกับประชากรเนี่ยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับผมว่าอันไหนเนี่ยมีโอกาสเกิด appendicitis ต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็จะวัดผลเนี่ยอย่างเช่น ผู้ป่วยเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วก็รอผล 21 วันนะครับผมแล้วก็มาเปรียบเทียบกับคนปกติที่ไม่ได้ฉีดนะครับผมว่ามีโอกาสเกิด appendicitis ต่างกันแค่ไหนนะครับ ซึ่งจากการทดลองของผมก็ได้ปริมาณเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีน mRNA วัคซีนนะครับผมมีโอกาสในการเกิด appendicitis นะครับผมน้อยกว่าผู้ป่วยเนี่ยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของจำนวนนะครับผมจะได้ว่าคนที่ expose ในการฉีดวัคซีน mRNA นะครับผมมีโอกาสเกิด appendicitis นะครับอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 330 นะครับผมต่อ 4 ล้านคนครับผมแล้วก็เทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับผมมีโอกาสเกิดเป็น appendicitis นะครับ 350 คนจากประมาณ 4 ล้านคนเหมือนกันครับ ซึ่งจะได้ว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำในเรื่องของสถิตินะครับผมจะได้ว่าในผู้ป่วยที่ฉีดวัคซีน mRNA COVID-19 นะครับอย่างเช่น Pfizer และ Moderna เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันทางสถิติในการเกิด appendicitis ในผู้ป่วยที่ไม่ได้ฉีด mRNA COVID-19 นะครับผม โดยอันนี้เนี่ยก็จะมีผลเนี่ยที่เท่ากันในเรื่องของ age group แล้วก็ sex แล้วก็วัคซีน type ครับผม ขอบคุณครับ